สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบเก้า ประจำเช้าวันอังคารที่ หก เมษายน มีคู่หนึ่งนะฮะ ปรากฏว่าบาร์เซโลนาเปิดบ้านเอาชนะเรอัลบายาโดลิดไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของอุสมานเดมเบเล่ในนาทีที่ เก้าสิบ พาทีมคว้าสามแต้มไปจนได้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยบาร์ซ่าขยับมาอยู่ที่ สอง ของตารางฮะ ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น หกสิบห้า คะแนนไล่จี้จ่าฝูงแอตเลติโกมาดริดเหลืออยู่แค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้นเองครับ โอ้โห ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อนะฮะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงฮะ ช่วงต้นฤดูกาลนี้ตาหมีแบบนำห่างแบบลิบลับเลยฮะ ปรากฏว่าตอนนี้บาร์ซ่ากับเรอัลมาดริดไล่จี้ตูดมาซะอย่างนั้น ในขณะที่เรอัลบายาโดลิดก็ยังอยู่ที่ สิบหก ของตารางเหมือนเดิม แต้มอยู่อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน ห่างจากโซนตกชั้น สาม คะแนนด้วยกัน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเลโอเนลเมสซี่ที่ยิงไป ยี่สิบสาม ประตู โปรแกรมนัดที่ ยี่สิบเก้า ยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะฮะ คือวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสตอนตีสอง โซซิดัดจะเปิดบ้านเจอกับบิลบาว เดี๋ยวเรามาทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สามสิบ ครับวันเสาร์ที่ สิบ เมษายนมีฮุเอสกาเปิดบ้านเจอเอลเช่ เกตาเฟ่เจอกาดิส บิลบาพบอาราเบส เอบาเจอเลบันเต้ แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ครับ คู่สุดท้ายของคืนวันนั้น เรอัลมาดริดจะเปิดบ้านเจอกับทางบาร์เซโลนา วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เมษายนมีเบียริวเปิดบ้านเจอโอซาซูน่า เบนเซียพบโซเซดัด บายาโดลิดจะเล่นกับกรานาดา แล้วก็เรเบเตสพบกับแอตมาดริด แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นคืนวันจันทร์นะครับผมต่อเช้าวันอังคารที่ สิบสาม เมษายน เซลตาบิโกจะเล่นในบ้านพบกับทางเซบียา